ครับ ครับเสียบอส
ว่า
ครับ
ว่าไง
เขาบอกว่ามาหาเสียบอสครับ
มาไม่ได้ดีดีใจกับเพื่อนกันด้วยนะเพื่อนดีชนะดีใจกับเพื่อน
ขอบคุณครับ
อายุเท่ากันเลย
เท่ากันเท่ากันเท่ากันเลยเกิดปีเดียวกันเลยโปรโมเตอร์กับนักมวยเออ
วันนี้ได้ฉีดเท่าไหร่พี่
วันนี้ได้แสนหนึ่งครับ ครับผม
จากจากใครบ้างอะครับจำได้ไหม
เอ่อจากเสี่ยมวยข้างบนครับ ครับผม ก็ขอบคุณเสียน้องแล้วก็เสียโบ๊ทด้วยครับ ที่คอย
ยินดีครับยินดีครับ
สนับสนุนแล้วก็ป้อนรายการให้ต่อเนื่องครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ครับผม
ถ่ายรูปกับเสี่ยโบ๊ทเลยพี่ถ่ายรูปกับเสี่ยโบ๊ท
ขึ้นมา
ซ้อมรอเลยนะ ไม่ต้องรอห้าเดือนนะ เดือนหน้าต่อยเลยพี่กัดเท่าไหร่อะพี่
ครับผมเออพอแล้ว
เอ่อน่าจะต่ำกว่านี้ได้ครับประมาณ
เท่าเท่าเท่าไหร่ต่ำกว่านี้
ร้อยยี่สิบสองครับ
มีมีใครบ้างครับเสียร้อยยี่สิบสอง
ร้อยยี่สิบเอ็ดได้ครับ
กูหลายคนเพชรโทลาวีชัดชัยเยอะครับ
ครับผม
คือคือผมเนี่ยไม่อะไรหรอกผมก็พยายามอยากให้เขามีรายการต่อเนื่องเขาจะได้มีเงินช่วงบั้นปลายชีวิตอย่างน้อยเลิกมวยเงินเก็บสักก้อนหนึ่งก็ดีเงี้ยได้เงินแสนหนึ่งมันก็ดีใจแล้ว
อ้าว อาชีแสนหนึ่งอ้าวแล้วตอน
ใช่ครับ
เออ
แรกจะขึ้นให้เจอชัดชัยไม่ใช่เหรอครับ แล้วไฟหน้า
ก็ชัดชัยคือจริงๆเนี่ยอยากให้เขาต่อยเอ่อตอนสงกรานต์สิบสี่สิบห้าเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวลองดูว่าใครที่พร้อมถ้าตัวไหนพร้อมก็เอามาประกบกับเขาครับ
ชัดชัยก็ยังยังไปก่อน
ได้ชัดชัยถ้าเกิดได้ก็ก็โอเคถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็หาตัวอื่นครับผมครับประมาณนี้ต่อยได้ทุกคนแหละครับต่อยทุกคน
เป็นไงพี่เสี่ยโบ๊ทพูดแบบนี้แล้ว
ก็ขอบคุณครับผม <laughs> พูดไม่ออกจริงๆครับผม ครับผม
คือสวัสดีครับมันเป็นมันเป็นเหมือนกับคือเราเห็นเขามาตั้งแต่เราเป็นวัยรุ่นเนาะ
พี่เกมมาเลยครับ
ผมเข้าวงการมวยก็เห็นเขาแล้วเนาะแล้วก็เห็นเขาดูแล้วเขาติดตามเขามาตลอดเสียดายถ้าเกิดสมมติว่าเขาเลิกมวยโดยที่แบบเขาไม่เหลืออะไรเลยเนี่ยเราจะเรารู้สึกว่าเขาเป็นขวัญใจของแฟนมวยแล้วแล้วก็มีโอกาสที่เราส่งเสริมได้แล้วก็ส่งเสริมเขา
มาเพชรยินดีกี่ไฟต์แล้วพี่
สองไฟนะ
สองไฟแล้วครับ
ไฟต์แรกอาชีพเท่าไหร่
อ่าห้าหมื่นครับ
ไฟต์ที่สองหนึ่งแสน
ครับผม
เออ
แสนห้าแล้วนะ
ที่นี่อาชีพดีเออดีละดีละดีดีใจด้วยดีใจด้วยดีใจด้วย
ครับผม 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 ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับ กดไลค์ได้ กดไลค์ให้เพื่อนหน่อย
ครับผมขอบคุณครับ
น้ำหนักน้ำหนักเท่าไหร่ครับ เอาเอามาเนี่ยมาเนี่ยเอานี่มา เฮ้ยมาเนี่ยมาเนี่ย
วันนี้ได้ครับร้อยยี่สิบเอ็ด
อันนี้คือผมกดถ่ายได้เลยนะพี่
ได้เลยครับ
ทีมงาน ของสถานฟ้าครับ
ครับ
ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ได้รับอัดฉีดหนึ่งแสนบาทนะครับ ก็ถ่ายรูปแสดงความยินดีกันครับ
ครับมากครับ
ครับผม
อีกห้าพัน
โอ้เหรอเหรอ
แสนอีกห้าพัน โอ้โห โอ้เพื่อนเสียโบ๊ทนี่แหละ
ครับผม